ที่พักสไตล์อบอุ่นนะครับโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ โอ้บรรยากาศเย็นมากนะครับ ต้นไม้ที่แบบเยอะมากนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่
Patio Boutique House อยู่อำเภอ Chumsaeng จังหวัดนครสวรรค์เอง ไม่ไกลเลยจ้า จุดเด่นคือ พื้นที่กว้างมาก มีอะไรให้ทำเยอะแยะ ต้นไม้ก็เยอะมาก ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบ Patio คือดีสุดๆ
เราสามารถวิ่งเล่นในพื้นที่นี้ได้นะ ถ้าเราไม่กลัวเหนื่อย
ซึ่งจุดเด่นไม่ได้มีแค่นี้นะ ผมอยากนำเสนอไปที่สุดเลยคือบ้านพักของที่นี่เนี่ยมีทั้งหมด8รูปแบบเลยล่ะ ซึ่งแต่ละหลังก็จะมีเรื่องราวไม่ซ้ำกัน เริ่มกันด้วยหลังแรกบ้านรวมเพื่อน จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือ จะเป็นเตียง2ชั้นครับ มีทั้งแบบเตียงนอน2คน กับห้องที่นอนได้4คน ไม่น่าล่ะ ถึงเรียกว่าห้องรวมเพื่อน เพราะนอนได้หลายคนนั่นเอง ต่อมาบ้านเจ้าขุน หลังนี้ข้างในจะมีพื้นที่กว้างมากครับ เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กๆมาด้วย ต่อมาบ้านไม้หอม เดินเข้ามาเนี่ยผมตกใจกับไฟห้องน้ำแบบสุดๆ คือดูล้ำมาก ไฟตกแต่งค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว แต่จุดเด่นที่แท้จริงเลยคือ ต้นปีบเป็นต้นไม้ที่มีดอกหอมมากติดกับข้างบ้านเลยล่ะ บ้านเตียงคู่สำหรับใครที่นอนดิ้น ต้องหลังนี้เลยล่ะ ไม่ต้องถีบเพื่อนแน่นอน แยกกันคนละเตียงเลย เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่นะเนี่ย ต่อมาบ้านชมจันทร์จุดเด่นของบ้านนี้น่าจะเป็นห้องน้ำครับ หลังนี้มีอ่างเอาไว้แช่น้ำแบบนี้ แล้วก็มีกำแพงกระจก ซึ่งเรามองออกไปก็จะเห็นท้องฟ้าเลยล่ะครับ ไม่มีหลังคา เวลาแช่น้ำในตอนกลางคืน ก็สามารถนอนดูพระจันทร์ได้เลย บ้านเจ้าหญิง หลังนี้เนี่ย ผมสังเกตเลยว่าเตียงนอนจะสูงกว่าทุกๆหลังหรูหราขาวสะอาดตา เหมือนดั่งเจ้าหญิง ส่วนห้องน้ำนี่คือกว้างอีกแล้ว หน้าห้องก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยล่ะ ต่อมาต้องบ้านต้นไม้เลยครับ Patio นี่จะมีทั้งหมด6หลัง มีทั้งบ้านต้นไม้เล็กกลาง และก็ใหญ่ ตามขนาดตามราคา แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ ตัวบ้านจะเป็นไม้ทั้งหลังเฟอร์นิเจอร์ภายในทุกอย่าง คือไม้หมด ยกเว้นห้องน้ำนะ ที่เป็นพื้นกระเบื้อง ส่วนที่เป็นไฮไลท์สุดๆเลย ก็น่าจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างบ้านต้นไม้ใหญ่ ไปบ้านต้นไม้กลางครับ เอาไว้เดินเล่นสนุกๆได้ แต่รับน้ำหนักได้แค่5คนนะ ว่าแต่ข้างบนเนี่ยบรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย ราวกับว่าต้นไม้กับบ้านเนี่ยคือหนึ่งเดียวกันเลย และมาในบ้านพักหลังสุดท้ายเลยคือ รถบ้านมีทั้งหมด3คัน ข้างในบอกได้เลยว่าไม่กว้างมากครับเหมาะกับการมานอนแค่1คนถึง2คนเท่านั้น มีทุกอย่างอำนวยความสะดวกค่อนข้างดี อยากเปิดประสบการณ์นอนในรถบ้านก็มาได้เลย แล้วนอกจากบ้านพักที่น่าสนใจแล้ว ก็ยังมีพื้นที่สำหรับการได้เดินเล่นพักผ่อน ใครอยากจะพายเรือก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้ เดินสะพานลิงเล่นๆก็มีสระว่ายน้ำก็มี บรรยากาศรอบๆของที่พักที่มองแล้วสบายตา สบายใจ และร่มรื่นจริงๆ
เย็นครับผม บรรยากาศดีมาก <laughs> ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบบรรยากาศดีมากเลย
แต่ถ้าใครหิวที่นี่มีห้องอาหารให้บริการด้วย โดยเฉพาะเมนูอาหารไทยที่อร่อยมาก ใครมาชุมแสงต้องแวะมากินนะขอบอกเลย หรือจะมานั่งชิวๆกินกาแฟกินเค้กด้วยก็ได้ เพราะเขาเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยล่ะ มีปั่นจักรยานเก่าๆด้วย เหมือนได้ย้อนวัยเลยล่ะครับอ้อพูดถึงจักรยานเนี่ยพี่ตามเจ้าของที่เนี่ย มีของสะสมด้วยนะ นั่นคือจักรยานครับ เยอะไหมล่ะ เต็มไปหมดเลย มีทั้งเก่าและใหม่ ใช้งานได้ทุกคันเลยนะ ไม่อยากโม้เอาไปปั่นขี่เล่นได้ด้วยนะ และยังไม่หมด เขายังสะสมมอเตอร์ไซค์เก่าๆ พวกนี้ด้วยนะ เยอะมาก ใครสายวินเทจจะถูกใจสิ่งนี้ ใช้งานได้จริงทุกคัน เพราะเขาดูแลตรวจเช็คสุขภาพรถทุกคันเป็นอย่างดี นี่คือผมให้พี่พนักงานลอง test ให้เราได้ดูกัน
หมายถึงเครื่องซี
หมายถึงเครื่องซีซี
เฟี้ยวอ่ะชอบ
เป็นยังไงบ้างครับ เชื่อเลยยังครับ ใช้งานได้จริงๆ ยอดเยี่ยม และนี่คือความประทับใจเกือบทั้งหมดของที่นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ อยากลองมาสักครั้งไหมล่ะ ที่พักสไตล์อบอุ่น ที่เหมาะกับการพักผ่อนได้ทุกเพศทุกวัย ถ้ายิ่งมากับครอบครัว ถือว่าที่นี่เหมาะสุดๆ เพราะที่พักก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ดูสดชื่น เหมาะกับวันสบายๆของครอบครัว ชวนมาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศกันเถอะครับ Patio Boutique House ยินดีต้อนรับครับ
รู้สึกเป็น feel ที่แบบว่า น่ามาพักผ่อนแบบกับครอบครัวอะไรเงี้ย บ้านเกือบทุกหลังอะก็สามารถลิงก์กันได้ นอนได้4คน2คนอะไรเงี้ย คือพื้นที่ก็แบบก็ดูกว้างนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราเดินรอบๆเนี่ยมันก็ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้น ก็เดินเรื่อยๆชิวๆฮะ แต่ถ้าใครจะมาเนี่ยต้องแบบจองมาก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะไม่ได้พักแบบ ที่พักแบบนี้
ถ้าใครสนใจจะมาพักติดต่อได้ที่เพจเลย สนุกสบายใกล้ชิดธรรมชาติ แบบนี้ต้องมาแล้วจ้า